สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2567 ครับ เวลา 18:34 น.นะครับ ขณะนี้ก็เดินเล่นนะครับ ก็จะนำภาพต่างๆ มาฝากทุกท่านนะครับ จากการที่เราได้ไปแคมปิ้งนะครับ ไปนอนด้วยบ้านน้อยบนรถของเรานะครับ จากภาพนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนการกางบ้านน้อยบนรถนะครับ นี่เราก็ไปแคมป์นะครับ เมื่อวันที่ 23 วันเสาร์คืนวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายน 2567 นะครับ อากาศกำลังดีเลยทีเดียว แต่กลางวันก็ร้อนอยู่นะครับ แต่กลางคืนผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 22 ถึง 24 องศา ก็นอนหลับได้ดีไม่ต้องเปิดพัดลมนะครับ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับลานแคมปิ้งที่ภูตะวันแคมป์เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตัวนี้ก็มีการใช้จ่ายนะครับ มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่คนละ 100 บาทนะครับ มีไฟฟ้าให้ใช้ มีน้ำ มีห้องน้ำแยกชายหญิงนะครับ มีห้องอาบน้ำ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีน้ำแข็งให้ฟรี จัดเต็มเลยทีเดียว มีเตาถ่าน มีถ่านด้วย มีแอลกอฮอล์สำหรับก่อไฟตะแกรงด้วย นะครับ หลายอย่างเลยที่แถมเข้ามานะครับ ก็ถือว่า คุ้มค่าเลยทีเดียว นะครับ กับการที่เราได้ไปแคมปิ้งที่นี่นะครับ ที่ภูตะวันแคมป์เขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ครับผมภาพต่อมา ตอนนี้ กำลังเป็นภาพการเก็บ บ้านน้อยบนรถนะครับ ภาพตัวนี้อยู่ที่ภูผาหมอก น้ำหนาวเพชรบูรณ์นะครับ ตัวนี้ก็ มีไฟฟ้ามีห้องน้ำแยกชายหญิง มีห้องอาบน้ำ ทำอย่างดีเลยนะครับลานกางเต็นท์นี่ ยื่นออกไป ตรงหน้าผาเลยนะครับถือว่า ท็อปวิวเลยทีเดียว นะครับ เราก็จ่าย ค่านอนไป คนละ150 บาทนะครับ แต่ผมเรียนตามตรงนะ ตรงนี้นะ วิวสวยมากนะครับ อากาศเย็นทั้งกลางวันกลางคืน มีทะเลหมอกให้เราดูเพราะว่า ตรงนี้จะอยู่ที่ หน้าผาเลยนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่ง เราไปครั้งที่สองนะครับนี่ ชอบมากๆเลยครับตรงนี้ ภูผาหมอก น้ำหนาวเพชรบูรณ์นะครับ เราไปกลางตรงนี้ก็คนละ150 บาท โอ้ดีมากเลยผมชอบมากๆเลย ตรงนี้ ทั้งอากาศดีทั้ง เจ้าของร้านนี่ใจดีมากเลยทีเดียว นะครับบริการดีมากนะครับ หาสายฟืนสายไฟมาต่อให้เรา อีกต่างหาก นะครับ มี ฝรั่งมีมะละกอ สดๆจากไร่มาฝากเราอีก สุดยอดจริงๆเลยนะครับ ภูผาหมอก ภูผาหมอกน้ำหนาวเพชรบูรณ์ นะครับก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เรา ไป2 ครั้งเลยนะครับ ภายในเดือนเดียวด้วยมั้ง นะครับ ชอบมากๆเลยตรงนี้นะครับ ถ้าเรามีเวลา จะ1คืนหรือ2คืนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเป้าหมายที่ดี นะครับ สำหรับผมนะตรงนี้ก็ถือว่า เป็นแหล่งโอโซน ที่ดีมากเลยนะครับ จากขอนแก่นไปก็ใช้เวลาเดินทาง ระยะทางประมาณ 120-130 กิโลเมตรก็ไม่ไกลมาก นะครับ แป๊บเดียว ขับรถไม่นานนะครับ บรรยากาศดีสุดๆประทับใจนะครับ ครับผมแล้วก็ภาพต่อมาภาพนี้นะครับ ก็เป็น เรา กำลังกางบ้านน้อยบนรถของเรานะครับ ในภาพนี้อยู่นาท่อนแคมป์วิวนะครับ นาท่อนแคมป์วิวนี่อยู่ที่ อำเภอนาแห้ว อยู่ที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับ ตรงนี้ก็สวย โอ้วิวนี่สวยสุดๆเลย นะครับวิวนี่สวยสุดๆตรงนี้ก็คนละ150 บาทแต่ว่าตรงนี้จะไม่มี ไฟฟ้าให้ใช้นะครับเป็นไฟโซลาร์เซลล์ ที่ห้องน้ำมีนะครับ register จองไปก่อนนะครับ ติดต่อไปทางเพจก่อนในการจองนะครับผม จองจ่ายเงินนะครับต้องมีการจองไปก่อน นะครับ แต่พื้นที่กว้างขวางนะครับ มีลาน1 2 3พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางเลย นะครับ รองรับได้เยอะผมว่านะ แต่เขาก็มีระบบให้จอง ก่อนนะครับ ซื้ออาหารขึ้นไปก่อนด้วยนะ เราเองก็พยายามขับผ่านมาพยายามจะ หาซื้อนะ แต่มันหาไม่ได้ก็เลยขึ้นไปเลยนะครับ ก็ยังโชคดีที่ เจ้าของร้านเขา ลงมาตอนเย็น เขาก็มาซื้อให้เราด้วย ก็ดีมากเลยก็ขอบคุณมานะที่นี่ ด้วยนะครับบริการดีมากครับผม นาท่อนแคมป์วิวนี่นะผมดูแล้ว มันจะเป็นหมุดหมายหนึ่งสำหรับนัก camper ที่เขาตั้งใจมาเลยนะ ก็จะมาดูทะเลหมอกยามเช้าวิว สวยๆเลยนะครับผม สักครั้งหนึ่ง ถ้าเราได้ไปโซนทางนั้นนะผมว่า ก็ควรที่จะไป ลองสัมผัสดูนะครับ แน่นอนธรรมชาติภูเขา ทะเลหมอกอาจจะมีเหมือนกันหลายๆที่ แต่เราก็คงจะไม่ไปที่เดียวตลอดไปละมั้ง นะครับถ้ามีโอกาสได้ผ่านไปทางนั้น หรือจะตั้งใจไปก็ได้นะครับ เพราะว่าในเขตเมืองเลย ภูเรือ ด่านซ้ายนาแห้วนี่แถวนี้ มีลานแคมปิ้งสวยๆเยอะเลยนะครับ เพราะว่าแถวนี้มีแต่ภูเขานะ ทะเลภูเขาเลยนะครับผม ทะเลภูเขาผมว่ามันก็สุดๆเหมือนกันนะ แถวนี้นะ เฮ้ถ้าดูจากแผนที่นี่มัน หรือดูจากระยะทางนี่มันไกลกว่าเราไปน้ำหนาวนะ น้ำหนาวนี่แค่120นะครับ แต่เพชรบูรณ์นี่ <laughs> มันน่าจะขึ้นกับภาคเหนือหรือภาคกลางไปแล้วนะแต่ว่า ไอ้ เลยเนี่ยยังอยู่ภาคอีสานนะแต่ว่าไปไกลกว่านะครับ ถ้าเราไปจากขอนแก่นนี่ก็ไกลกว่านะ แต่ว่าโอ้ธรรมชาติสวยงามธรรมชาติสวยงาม นะครับตอนเช้า ตอนเช้ามีทะเลหมอกนะครับ มองเห็น ทะเลหมอก สวยงามเลยทีเดียว นะครับก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ เราเองก็ชอบนะครับประทับใจนะครับ ชอบแล้วก็ประทับใจนะครับ กับนาท่อนแคมป์วิวนะครับ นาท่อนแคมป์วิว อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลยนะครับราคา คนละ150 บาทนะครับจองไปทางเพจก่อนนะครับ จองจ่ายเงินทางเพจไปก่อนนะครับ150 บาทนะครับผม ราคาก็ ไม่แพง คุ้มค่านะครับผม คุ้มค่ากับการใช้งานของเรา นะครับนาท่อนแคมป์วิว นะครับก็ถือว่า เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ มีความสวยงามประทับใจนะครับผม แล้วก็จากในภาพนี้นะครับ ในภาพนี้คือไฮตากแคมปิ้งนะครับผม อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับผม ไฮตากแคมปิ้งนี่ค่าบริการ คนละ150 บาท มีไฟฟ้ามีห้องน้ำแยกชายหญิง สะดวกสบายเลยตรงนี้นะครับ ที่จอดนี่ เป็นชั้นๆที่กางเต็นท์นี่ก็เป็นชั้นๆนะครับ แต่ไฮตากแคมปิ้งก็ควรจะจองไปก่อนนะครับ โทรไป หรือจะจองในเพจก็ได้ โทรไปดีกว่า นะผมแนะนำนะไฮตากแคมปิ้งนะเพราะว่าผมสื่อสารไปทางเพจ Facebook ถามข้อมูลนี่ค่อนข้างจะตอบช้าแต่ก็ตอบอยู่นะครับ โทรไปจะดีกว่าแล้วก็จองมัดจำ หรือจะจ่ายไว้เลยยังไงก็ไม่รู้นะ เพราะว่าพื้นที่มันสวย เราค่อนข้างจะ ต้องระบุ ว่าจะจอดหรือจะกางตรงไหนนะ นะครับ จะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้น ไฮตากแคมปิ้งนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งนะ ผมว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ เป็นหมุดหมายที่สำคัญนะครับ สำหรับนักแคมปิ้งนะครับ เป็นอีก จุดหนึ่งที่เป็นหมุดหมายสำคัญ ของนักแคมปิ้งนะครับ ถ้าท่านใดไปที่ เมืองเลยหรือไปที่ภูเรือนะครับ แวะไปชมวิวทิวทัศน์ที่ ไฮตาก แลนด์หรือหมู่บ้าน ไฮตากนะครับ ภูเรือจังหวัดเลย มันจะอากาศดีครับ ผมว่าเอ๊ะมันสวยเลยนะ คล้ายๆผมไปเปียงซอเลยนะ จังหวัดน่าน บ่อเกลือเฉลิมพระเกียรตินั่นแหละแต่แน่นอน แต่ละพื้นที่ก็มีความแตกต่างกันนะครับ ใช่ที่นี่ก็สวยในแบบที่นี่ ที่นี่ก็คนละ150 บาท นะครับ คนละ150 บาท มีไฟฟ้า มีน้ำประปา มีห้องน้ำ แยกชายหญิงนะครับ สวยงามนะครับ ตรงนี้ก็สวยงามนะครับ นี่คือไฮตาก แคมปิ้งนะครับ อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย นะครับผม ก็เป็น อันนี้น่าจะเป็นคืนที่สองทริปนี้เราไปนอนที่ ภูตะวันแคมป์ก่อนคืนแรก แล้วคืนที่สองเราก็มานอนที่ ไฮตากแคมปิ้งนี่ แล้วก็คืนที่สาม เราไปนอนที่นาท่อนแคมป์วิวนะครับทริปนี้คือ3 คืน นะครับก่อนเปิดเทอม <laughs> ก่อนเปิดเทอมนะครับผมทริปนี้3 คืนก่อนเปิดเทอมนะครับผม ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ผมในประเด็นต่อไปนะครับสำหรับบ้านน้อยบนรถของเรา ก็ได้มาจากพี่ธาราบ้านบนรถนะครับ 89,000 บาทนะครับสำหรับตู้นอนของเรา ได้ทั้งชั้นบนชั้นล่างเทเลสหน้าหลัง ออนนิ่งซ้ายขวา ถังเก็บน้ำปั๊มน้ำ แอร์มุ้ง นะครับ มุ้งลวดผ้าม่าน ตัวตู้นอนนี่ก็ทำจากอลูมิเนียมสแตนเลสแผ่นโพลีแผ่นอะคริลิก นะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 200-250 กิโล นะครับผมลงเล่มเป็นตู้บรรทุกนะครับจดได้นะครับ ก็ใช้งาน ผมใช้งานมา1 ปีกับ 1 ปีกับอีก 1 เดือนนะครับ ผมไปแคมปิ้งมาแล้ว ทั้งหมด55 คืนนะครับผม อันนี้คือ ที่เราไปมานะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ